กราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้พารวยครับวันนี้อยู่อาจารย์น๊อตตี้เป็นไงรัฐบาลไทยออกไปแล้ว เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เด้งบนเด้งล่างอาจารย์น๊อตตี้ของจริงใครด่าอาจารย์ใครที่ดูถูกผมไว้ต่างๆนานาปู่ได้คัดคนแล้วพอเหลือแต่พวกเราผมบอกแล้วปู่จะทำให้เห็นเองงวดนี้ เต็มเต็มครับถ้าเรานับจริงๆก็สิบเอ็ดงวดเข้าไปสิบแต่เรานับใหม่ก็คือเข้าไปงวดที่สองต่อไปเป็นงวดที่สามครับใครได้บ้างยินดีด้วยคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่เต็มๆเลยปู่ทำให้เห็นเลยว่าล่างเก้าหนึ่งบนศูนย์เก้าเจ็ดของจริงเต็มๆระดับประเทศครับ บอกแล้วใครที่ศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้จากปู่วันนี้ก็เต็มๆเดี๋ยววันนี้อาจารย์ให้ลาวให้หน่อยหน่อยนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เป็นแค่แนวทางเป็นเรื่องสมมุติของเรานะครับเด้ออ่ะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะครับมี ศูนย์สามอ่ะมีศูนย์หก ศูนย์สาม สามหกแล้วก็ศูนย์หนึ่ง นะครับฟังอีกครั้งศูนย์หก ศูนย์สาม สามหกแล้วก็ศูนย์หนึ่ง สามตัวมีศูนย์หกสามกับศูนย์เก้าสามครับ ศูนย์หกสามกับศูนย์เก้าสามเม็ดเดียวศูนย์หกหกศูนย์ หน่อยรูศูนย์ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาวันนี้ไม่ได้จุดทูบแล้วกันก็ ลาวออก สองทุ่มเขิงเป็นแค่แนวทางเป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับก็ใครถูกก็ยินดีด้วยนะครับขอแสดงวันนี้ลาวพัฒนาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามครับมีสามแปด มีสามศูนย์ มีแปดศูนย์ มีสามเจ็ดฟังอีกครั้งครับมีสามแปด มีสามศูนย์ มีแปดศูนย์แล้วก็มีสามเจ็ดอ่าฟังอีกครั้งสามแปด สามศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็สามเจ็ดสามตัวมีสามแปดศูนย์แล้วก็สามแปดเจ็ด สามแปดศูนย์แล้วก็สามแปดเจ็ดเนาะสำหรับ อ่าลาวพัฒนานะครับเนาะยินดีด้วยแล้วกันเม็ดเดียวสามแปดแปดสาม
อย่าพิมพ์เป็นตัวเลขนะ อย่าพิมพ์เป็นตัวเลขนะ
เม็ดเดียวสามแปดแปดสามอ่าใน TikTok อย่าพิมพ์ตัวเลขนะครับเดี๋ยวโดนแบนนะครับเดี๋ยวมันโดนแบน
เอออย่าพิมพ์เป็นตัวเลขนะ
นะครับอ่าเม็ดเดียวสามแปดแปดสามนะครับ อ่าขอฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนยินดีด้วยใครถูกคอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อย
ใครพิมพ์ตัวเลขผมขออนุญาตบล็อกนะครับ
อ่ะใครที่ถูกคอมเมนต์ให้หน่อยครับงวดนี้ของจริงครับอาจารย์น๊อตตี้ปู่ได้คัดคนประกาศให้โลกรู้ผมของจริงผู้ใดด่าผมเขามาเบิงมาเบิงในเด้อนี่ย่ามเขาแล้วมาชมน้ำครับขอบคุณครับฝากด้วยครับ